โอ้โห ตองกายครับ ตองกาย ตองกายใหญ่ แจ่มอีหลี สวัสดีครับ มื้อนี้พามาใส่มอง มองภาษาไทยเอิ้นตาข่าย ทางขอนแก่นเอิ้นด่าง ทางอุบลเอิ้นมอง มองบ่แม่นมองเด้ <laughs> เดี๋ยวคนจะเข้าใจว่ามองคือหยัง มองบ่แม่นแนมเด้อครับเด้อ บ่แม่นเบิ่ง มองใส่ปลา อยู่ห้วยใหญ่นี่แหละครับ ห้วยใหญ่นี่ก็เป็นบ้านของจอมยุทธเอง ตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ฝากช่องผมด้วยครับเด้อ กองปราบปลา เฮาถนัดทางปลา แต่บางเทื่อเฮาก็หาหนูหากบหาเขียดคือกัน ไป ไป เว้าแล้วเฮาก็ลงไปใส่มองกัน มองภาษาไทยเอิ้นตาข่าย บ้านเฮาเอิ้นมอง ส่วนทางขอนแก่นสิเอิ้นด่าง เฮาก็จะลงจากนี้ไปสู่เรือยอชต์ของเฮา นี่ ปลากดปลาคอปลาสอย เอา ไหลเข้าป่าไปเลยเลือกก็ได้ มาอีกแล้วครับปลาคอมาอีกแล้ว ว้าย เป็นจังไดคือว่า การถ่ายคลิปผมถ่ายผู้เดียวเลยครับ ผมบ่ได้มี เพื่อนร่วมทางบันไดเลย ก็เลยอาจจะ ยุกยุกยิกยิกแน่ ต้องขอโทษน้ำครับ ผมบ่ได้มีตัวซอย ส่วนมากก็จะเป็นปลาค่อ ปลาสร้อย ปลากดปลาดุกนี่แหละครับ หลายอยู่เด้อครับเด้อ ปูด ไปครับ ยามมองแล้ว เมือบ้าน พอได้กินครับผม คันหาก็ได้กิน คันบ่หาก็บ่ได้กิน มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ โอเคครับ สวัสดีครับผม